ณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระไพศาลวิสาโล แห่งวัดป่าสุคะโต
เมื่อวาน ได้พูดไปแล้วนะว่าการเจริญสติเนี่ย เป็นทั้ง สมถกรรมฐานแล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน คำว่ากรรมฐานเนี่ยก็แปลง่ายๆว่าการฝึกจิตนะ ซึ่งก็มีอยู่ สองอย่างนะ ก็คือ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานเนี่ยมุ่งให้เกิดความสงบ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ก็เพื่อให้เกิดความสว่าง สงบที่ว่าเนี่ยนะ บางทีเราก็เรียกว่า สมาธิ ส่วนสว่างเนี่ยเราก็เรียกปัญญานะ ในไตรสิกขาเนี่ยนะ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ศีลเนี่ยทำให้กายวาจาสะอาดนะ ส่วนสมาธิมันทำให้ใจสงบ ปัญญาก็ทำให้ จิตสว่าง สงบนี่ ใหม่ๆก็หรือ ในช่วงแรกๆก็สงบเพราะว่าไม่มีอารมณ์ หรือความคิดฟุ้งซ่านมารบกวน อารมณ์ที่ว่าก็ หมายถึงอารมณ์ที่เป็นลบนะ ความเศร้า ความโศกความร่ำไรลำพันธ์ นะความโกรธความเกลียด ความคับแค้นใจพวกนี้แหละมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันก็ทำให้ใจไม่สงบ นะมันก่อความไม่สงบให้กับจิตใจยิ่งกว่าเสียงที่ดัง หรือว่าผู้คนที่พลุกพล่าน เสียงดังผู้คนพลุกพล่านเนี่ย หลายคนเนี่ย รู้สึกเฉยๆ เพราะอาจจะคุ้นเคยนะ อย่าง พ่อค้าแม่ค้าในตลาด หรือว่าคนที่ บ้านอยู่ริมถนนเนี่ย โอ้ยเสียงดังตลอดนะ ทั้งเสียงคนเสียงรถ แต่เขาเฉยๆอ่ะ อันนี้จะเรียกว่าเขาสงบก็ได้นะ แต่บางคนอยู่ป่านะ อยู่ในห้องที่ติดแอร์ ไม่มีเสียงมารบกวน แต่ว่า ไม่สงบเลยนะ ไม่สงบเพราะอะไร เพราะ ความคิดและอารมณ์เนี่ยมันมารบกวน นะ มันไม่ใช่แค่ไม่สงบอย่างเดียวนะ มันร้อนรุ่มด้วยนะ ถ้าเกิดว่า ถูกความโกรธ เผาผลาญ หรือว่ารู้สึกหนักอกหนักใจนะ ถ้ามันเป็นความเครียดความวิตกกังวล อันนี้สมถกรรมฐานเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ใจสงบ สงบจากอารมณ์เหล่านี้ไม่มารบกวน แต่มันก็ยังไม่สงบอย่างแท้จริงนะ ตราบใดที่ยังมีกิเลสเนี่ย ต่อเมื่อมีปัญญานะ มีปัญญาเห็นความจริง เช่น เห็นว่าไม่มีอะไร ที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เลยสักอย่าง ทุกอย่างที่ปรารถนา มันล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยง ทุกอย่างที่เราคิดว่ามันสุขที่จริงมันก็ทุกข์ทั้งนั้น เห็นความจริงแบบนี้มันไอ้ความอยากมันก็ นะลดน้อยถอยลง ยิ่งเห็นความจริงว่ามันไม่มีตัวเราของเรานะ มันไม่มีตัวกูของกูที่ เคยคิดว่ามี เมื่อไม่มีตัวกูของกู หรือเห็นความจริงว่าตัวกูของกูไม่มีเนี่ย กิเลสก็ไม่มีที่เกาะไม่มีที่ตั้งนะ แต่ก่อนเนี่ยยึดไปคิดหรือสำคัญมั่นหมายว่ามีตัวกูเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับมีกระจก นะที่ต้องคอยเช็ดคอยถู เพราะว่าฝุ่นมาเกาะอยู่เรื่อย บางทีก็มีคราบมาเกาะ นะ อาการเช็ดถูคราบ อันนี้ก็หมายถึง การที่ต้องขัดเกลาจิตใจ นะต้องฝึกให้จิตใจนะ มี ความสงบ ไม่มีความเห็นแก่ตัว แต่พอมาเห็นความจริงว่าโอ้ที่จริงเนี่ยมันไม่มี ตัวไม่มีตน ก็เหมือนกับที่จริงมันไม่มีกระจกเลยนะ เมื่อไม่มีกระจกเนี่ยนะฝุ่นมันจะไปเกาะที่ไหนนะคราบมันจะไปติดที่ไหน อันนี้ก็หมายความว่าเมื่อเห็นความจริงว่าไม่มีตัวไม่มีตนเนี่ย กิเลส มันไม่มีที่ตั้ง หรือพูดอีกอย่างนึงคือไม่มีกิเลส เมื่อมีกิเลสที่จะมารบกวนจิตก็สงบอย่างแท้จริงนะ ส่วนใหญ่พวกเราชาวพุทธเนี่ย นะ ถ้าว่ารู้ธรรมะอยู่บ้างนะ ก็มาทำบุญ มาให้ทานมารักษาศีลเพื่ออะไรนะเพื่อจะได้บุญ นะ ตอนหลัง มีความรู้มากขึ้นว่า ให้ทานรักษาศีลไม่พอต้องภาวนาด้วย นะก็มาภาวนากัน มาเข้าวัดมาเข้า คอร์สปฏิบัติธรรม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็หวังแค่ความสงบนะอยากได้ความสงบ นะบุญทำเยอะแล้วนะแต่ว่าใจยังไม่สงบเลยก็มาภาวนา นะพอได้ความสงบแล้วก็ บางทีก็พอใจแค่นั้น พอคิดว่ากรรมฐานหรือการปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้ใจสงบ แต่ที่จริงมันยังไม่ถูกนะมันต้อง ก้าวไปสู่การทำให้จิตสว่างด้วย ก็คือเกิดปัญญานะซึ่งก็ต้องอาศัย วิปัสสนากรรมฐาน ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ชาวพุทธจำนวนมากเนี่ยมองไม่เห็นไม่เข้าใจ เวลาจิตมันร้อนรุ่ม เพราะความเศร้าโศก เพราะความโกรธ นะเพราะความวิตกกังวลนะก็อยากจะมา มาวัดเพื่ออะไรเพื่อทำสมาธิเนี่ยเราจะใช้คำว่ามาทำสมาธิ อยากให้ใจมันสงบนะ พอสงบแล้วก็เออสบายใจ แต่สงบแบบนี้มันยัง ไม่ใช่สงบที่ เที่ยงแท้นะหรือว่ายั่งยืน มันเป็นแค่สงบชั่วคราวเพราะว่าไม่มีอารมณ์ มารบกวน แต่พอออกไปข้างนอกหรือว่าพอไปเจอเหตุการณ์ต่างๆมากระทบ ประสบกับสิ่งที่ไม่รัก นะเช่นมีคนมาต่อว่าด่าทอ เจอความล้มเหลวเจออุปสรรคในการทำงาน หรือพลัดพรากจากสิ่งรักเงิน นะถูกขโมย ตกงาน หรือว่าคนรักล้มหายตายจาก เจอเหตุการณ์แบบนี้กระแทกเข้ามานะ กระจกที่มันเคยคิดว่ามีเนี่ยมันก็เหมือนกับเจอลมเข้าไปก็แตกหรือร้าวเลย นะ ก็เรียกว่าเจอทุกข์ใหม่ ความไม่สงบก็มารบกวนใหม่ ก็ต้องกลับมาเข้าวัดนะมาภาวนาเพื่อหาความสงบ นะ อันนี้มันยังไม่ ไม่ใช่ วิธีที่ถูกต้องนะ สิ่งที่ควรทำคือว่าเมื่อจิตใจเราสงบแล้วนะ เราก็ก้าวสู่การทำให้จิตสว่าง โดยการ บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งการเจริญสติเนี่ยตามหลักสติปัฏฐานสี่เนี่ยมัน มันก็สามารถจะทำให้เราได้เกิดทั้งความสงบแล้วก็ความสว่าง ในขณะที่ศีลทำให้เกิดความสะอาดนะ การเจริญสติก็ทำให้เกิดความสงบ ในเบื้องต้นนะและถ้ายัง ปฏิบัติต่อไป ก็เกิดความสว่างขึ้นมา คือเห็นความจริง เห็นความจริงก็ไม่ได้เห็นความจริงนอกตัวนะเห็นความจริงของกายและใจ แต่มันจะเห็นความจริงของกายและใจ จนกระทั่ง กิเลสไม่มีที่ตั้ง มันก็ต้องเริ่มต้นจากการมาเห็น เห็นตัวเองก่อน เห็นตัวเองคือเห็น กายเห็นใจเห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับใจ หรือว่าเวลามีทุกขเวทนาความเจ็บปวดเกิดขึ้นกับกายก็เห็นมัน คำว่าเห็นเนี่ยนะ มันมีความหมายที่แตกต่างจากที่เราเข้าใจเพราะว่า เวลา มีความปวด เราก็รู้ว่าปวดนะ มีความเมื่อยเราก็รู้ว่าเมื่อย แล้วเราคิดว่าเราเห็นมัน แต่นั่นไม่ใช่เห็นนะนั่น นั่นเรียกว่าเป็นละ เข้าไปเป็น ส่วนใหญ่เวลามีความปวดความเมื่อยเนี่ยไม่ได้เห็นหรอกนะมันเข้าไปเป็นเข้าไปแล้ว เป็นผู้ปวดผู้เมื่อยนะมีตัวกูขึ้นมาเป็นผู้ปวดผู้เมื่อย นะ มันไม่ได้เห็นจริงนะ ถ้าเห็น ความปวดความเมื่อยเนี่ยนะมันก็จะปวดเมื่อยแต่กายหรือทุกข์กายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ เมื่อใจไม่ทุกข์นะมันก็เกิดความสงบนะในระดับหนึ่งนะ กายปวดแต่ใจสงบนะเพราะว่าเห็น เห็นด้วยอะไรนะเห็นด้วยสตินะ การเจริญสติเนี่ยมันทำให้ใจสงบเนี่ยเพราะว่าการเห็นนี่แหละนะสติมันทำหน้าที่ ทำให้จิตเนี่ยเห็น นะเห็นทุกขเวทนาที่เกิดกับกายเห็นความ โกรธความ คับแค้นความเครียดที่เกิดขึ้นกับใจ แค่เห็นนี่ก็ช่วยได้เยอะแล้วนะ เพราะเห็นปุ๊บนี่มันก็หายปั๊บเลย ถ้าเห็นด้วยสตินะ ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อ เวลาเราใช้ตาเนี่ยมองสิ่งต่างๆเนี่ย เราเห็น เสา เห็นบ้านนั้นก็ยัง ก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละเสาก็ยังอยู่บ้านก็ยังอยู่ แต่เวลามีสติเห็นอารมณ์ความคิดที่เกิดขึ้นนะ ไอ้อารมณ์และความคิดมันหายเลยนะ การเห็นเนี่ยทำให้มันหาย คือหายไปจากใจ นะ การที่อารมณ์เนี่ยมันจะดับหรือมันหายไปเนี่ย จริงๆแล้วนี่มันก็ขึ้นอยู่กับ ว่า จะจัดการกับมันอย่างไร อารมณ์ อย่างเช่นความโกรธเนี่ย มันก็มีธรรมะ ที่ช่วยทำให้มันดับหรือหายไปได้นะ เช่นเมตตา เวลาเราโกรธใครเนี่ยเออเราแผ่เมตตาไปให้เขาหรือว่าเราเจริญเมตตาจิต ต่อคนคนนั้นเนี่ย ไอ้ความโกรธก็หายได้ หรือเวลาเกิดความโลภหรือราคะเนี่ยมันก็มีธรรมะ บางตัวเนี่ยที่ช่วยทำให้มันดับหายไปได้ เช่น การพิจารณาเห็นโทษของสิ่งที่เราอยาก นะหรือว่าการพิจารณาความไม่งามของสิ่งนั้นที่เรียกว่าอสุภกรรมฐาน นะเช่นเกิดความเกิดราคะใน ในคน นะเป็นเพศตรงข้ามเนี่ย พอพิจารณา ความไม่งาม ในร่างของคนนั้น หรืออาจจะ พิจารณาความไม่งามของซากศพ มันก็ทำให้ราคะตัณหาเนี่ยมันฝ่อลงไปได้ สติก็ทำหน้าที่นี้เหมือนกันนะแต่ว่าทำหน้าที่คนละแบบ และสติมันดีกว่าก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใด สติเนี่ย มันก็สามารถจะทำให้อารมณ์นั้นมันดับหรือหายไปได้ เพียงแค่เห็นมันหรือรู้ทันมันเท่านั้นแหละ เมตตาเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดนะคือมันใช้ได้ กับ อารมณ์ที่เป็นความโกรธหรือความเกลียด นะถ้าเป็นอารมณ์อย่างอื่นนี่ ไม่ได้นะ ในการพิจารณาเห็นความไม่งามของสิ่งต่างๆที่เราอสุภะเนี่ย มันก็ใช้ได้เฉพาะกับอารมณ์ที่เป็นตัณหาหรือราคะ คือมันจะมีความสามารถ ที่จำกัดนะ มันจะใช้ได้เฉพาะเรื่องนะเมตตาก็ดี นะอสุภะก็ดี หรือว่าสันโดษเนี่ยมันก็ใช้ได้นะ กับกรณีที่นะมีความโลภ ธรรมะเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ได้ เฉพาะกรณี นะกับ กิเลสหรือว่าอารมณ์อกุศลเฉพาะบางตัว นะแต่ว่า สติเนี่ยนะ มันใช้ได้กับอารมณ์ อกุศลทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคะราราคะ หรือว่าโทสะ นะ คนเวลาเกิดโทสะมากๆนี่พอ มีสติเห็นนะความโกรธที่มันเกิดขึ้นในใจ ไอ้ความโกรธนี่มันหายไปเลยนะ ใหม่ๆมันไม่หายทันทีมันก็ค่อยจางคลายไป นะความ ความอยากก็เหมือนกันนะมีความอยากนะอยากได้ของ นะหรือว่าอยากกินของอร่อย พอมีสติเข้าไปดูหรือเข้าไปเห็น ไอ้ความอยากนั้นเนี่ยมันก็ฝ่อลงไปนะ เห็นเนี่ยมันทำให้หายนะ อันนี้ก็สิ่งที่ตามมาคือความสงบ สภาวะแบบนี้เราเรียกว่าสมถะนะ ก็คือสงบ นะ หลายคนเนี่ยนะพอมาเจริญสติแล้วโอ้ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆที่มันเคยรบกวนจิตใจ กลางวันก็รุ่มร้อนนะกลางคืนก็นอนไม่หลับนะ แต่พอมาเจริญสติโอ้ ไอ้สิ่งที่เรียกที่หลวงพ่อคำเขียนเรียกว่าลักคิดเนี่ยคิดโดยไม่ตั้งใจที่มันปรุงเป็นอารมณ์ต่างๆมันก็ เลือนหายไป